มีเพื่อนมาหา
แค่ต้นไม้หมดโซนเนี้ยเป็นลานแล้วอะ
ไว้
เหมือนที่ดุกว่าเลยอะเพราะว่าถ้าสมมติบางทีซื้อมาปั๊บแล้วชุลงเลยมันได้ไม่ครบทุกต้นแล้วมันย้ายไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราลงเป็นกระถางกระถางไว้ก่อน
ถูก ระวังมันก็ตายเช็คไปก่อน
แล้วย้ายไปย้ายมาว่าเขาชอบตรงไหนดีกว่า
ไป ก็เหมือนเรียนรู้เข้าไปเรื่อยๆ มีเพื่อนมาหาฮัลโหล ฮัลโหล แบบว่าไม่รู้ตัวนะคือเขาแวะมาหาเฉยๆนะ
นี่แวะมาหาแป๊บเดียวเองนะ2 เดือนหลังนู้นก็จะเสร็จอันนี้มาจากไหน
ก็ข้างๆขาย
แล้วรู้ไหมทำไมมาคือเปิดดู YouTube แล้วก็เห็นรื้อต้นไม้แล้วแบบบ้าไปแล้วนี่มันไม่ใช่ที่ดุกแล้วดุกรื้อทำไมคือตอนนี้มันเป็นที่ดุกไปแล้ว
แล้ว ใช่ที่งอกคือปลูกสวนไปปลูกสวนมาแล้วก็ที่มันงอกอ่ะไม่รู้ทำไม
บ้ามาก
<laughs> คนเนี้ย
บ้ามาก
เป็นคนที่ไม่โฟกัสเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องละครกับอีกทีหนึ่งคือเรื่องของที่
<laughs>
มาถึงปุ๊บไม่เข้าไปหาเพื่อนในบ้านนะพุ่งเข้ามาเดิน
ไม่
แล้วก็โทรถามว่าตกลงที่เธอเหรอคือเขาเป็นคนที่ต้องพูดว่ามันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งไหมวะ
<laughs> ฮะ
ถ้าเป็นเรื่องที่ปุ๊บนี่มึงจะแบบตื่นเต้นแบบว่าจะเป็นความสุขของเขาอะเอางี้ความสุขของเราคือปลูกต้นไม้แต่งบ้านความสุขของชูคือไล่หาซื้อที่แปลงนู้นขายแปลงนี้ใครมีที่ถูกๆติดต่อพี่ชุ
ความสุข เดี๋ยวจะไปหา
แต่วันนี้ไหนๆมาแล้วไม่ใช่อะไรหรอกจะไปอวด
ได้อยากดูมากเดี๋ยวนะเห็นเส้นเขียวอ่ะมันอยู่ข้างหน้าแล้วทำไมไปปลูกอยู่ข้างหลังมันคืออะไร
เอาให้จบ อ๋อนั่นบ้านคนอื่นที่ฉันแค่นี้เอง
อ๋อนึกว่าปลูกหลังนี้แล้วไม่ใช่
ไม่อันนั้นบ้าไป
นั่นน่ะดิตกใจ
แต่อันนี้อนาคตไว้ใช้ฟังก์ชันของการเช่าถ่ายละครช่วงแรกๆก็จอดรถก่อนทำสวนเล็กน้อย
เออใช่ ดุกมันเหลืออีก5 แปลงก็ถึงถนนใหญ่แล้วอะ
มองอยู่
ดูไม่ซื้อมองอยู่
อุ้ยแต่ตรงนี้อย่าไปตัดออกนะเดี๋ยวเจ้าของที่เขารู้ตัว
เออใช่เลยอะ
อันนี้คือกรวดที่สั่งไว้เพราะเดี๋ยวจะทำ Australian Cottage ให้เสร็จสวนสไตล์ออสเตรเลียมันเป็นสวนกรวดนี่เดี๋ยวก่อนไปดูสวนป่าดูต้นนี้ต้นนี้เนี่ยที่เราเอาเข้ามาจากสเปนเหมือนกันที่บอกว่าเป็น California Pepper รู้ไหมว่าออกดอกแล้ว
อย่ามาโกหกเนี่ยมะขามชัดๆเนี่ยมันต้นมะขาม
เทหัวเลย ไม่มะขามบ้างบางคนบอกสะเดาบ้าง
จริงเหรอโอ้มะขาม
อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าต้นใหญ่ที่แทบจะไม่มีในบ้านเรานะนำเข้ามาก็คือร้านที่ทำนำเข้ามาเกาะ
จริงเหรอ ธรรม ดอกมัน ชื่ออะไรนะ
California Pepper หรือ Pepper Tree
อ๋อเมื่อไหร่ออกฝักอะ
คือตอนนี้เราลุ้นเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มแตกแล้วที่สำคัญคือเมื่อวานเราเพิ่งเห็นเองว่าเขามีช่อดอกแล้วแต่ก็ต้องลุ้นนะว่าเขาจะติดเป็นลูกไหม
โอเค โอเคตรงนี้สวยมาก
สวยไหม
นั่ง
<laughs> เนี่ย
สวยมาก
แล้วจะบอกว่าที่เราหลอกอาร์ตมาลงเนี่ยลงต้นไม้
เออ
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ดูแล้วดูแล้ว
มันพัฒนาแล้วพอเราลงแล้วเราตั้งใจจะให้มันเป็นสวนป่าอะไรร่วงก็ให้งอกนี่นั่นเพราะฉะนั้นเชิญยืนจะให้ดูว่าต้นนี้งอกมา
อุ้ยตายแล้ว
แล้วก็งอกกระจายเต็มเลยคือ
น่ารัก เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
มันก็จะกลายเป็น mix plant แบบสไตล์ wildflower
เอ
แล้วมันไม่ใช่แค่ต้นนี้อีต้นนี้มันก็ไหลลงมาเรื่อยๆนึกออกไหม
จริงด้วยอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เขาชื่อว่าแมคคาโดเนียคล้ายๆแมคคาเดเมียแต่คือแมคคาโดเนียแล้วเลี้ยงง่าย
มันก็ขึ้นงอกไหล
สลับกันไปมาเนี่ยคือตรงใจอันนี้พวกเศษต่างๆแล้วแบบว่าอันนี้นะ
สลับไปเรื่อยสวยเนาะมันธรรมชาติเก่งมากอ่ะ
blue sage นะเขาบอกให้ปักชำฉันก็ลองปักก็งอก
จริงเหรอ
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิด
ดุ๊กมีถุงไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะจะเอานี่ไงเดี๋ยวจะให้เม็ดไปเพาะที่สวนทุ
<laughs> เอากลับ อุ้ยเหรอได้เลยเหรอ
ถ้าแดดจัดเดี๋ยวเก็บไว้ให้เดี๋ยวต้องเก็บให้ถูกต้อง
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเค
คือมันก็เป็นอีก feel หนึ่งใครที่ดูคลิปที่อาร์ตมาช่วยนะครับตอนนั้นมันเดียว
อันนั้นยังเป็นช่วงขุดอยู่เลยอ่ะ
ใช่แล้วมองแล้วมันจัดเหมือนพืชสวนโลกแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับนี่คือตรงใจแล้วคือมันขึ้นมาเป็นสวนป่าเป็นสไตล์
เออ มาก
mix เนี่ยเป็นสไตล์ฝรั่งเขาปลูกกันนั่นแหละ
เออ ตอแหลมาก
ตอนแหลไหม
ตอแหลมาก
นี่ไงเขาก็กระเด็นมาขึ้นเอง
เออน่ารักมาก
เนอะมาความคืบหน้าของ cottage เราทีมช่างเขากำลังพักกลางวันอยู่ต้นนี้เจอกันหรือยังได้ทักกันหรือยัง
ว้า ยังไม่ได้ทักเลย
มะกอกโอลีดูฟอร์มเขาสิ
มะกอก เออสวย
ตั้งใจเอามา match กับตัวอาคารเลยใช่
อ๋อเห็นในคลิปที่ดุ๊กเอามาลงใหญ่มากว้าวหุยดินนุ่มมาก
น่า ดินอย่างดีระวังยวบลงไปนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้พอเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะมีพุ่มไม้นิดๆหน่อยๆมีกรวดอะไรก็ว่ากันไปรู้แล้วแหละอันนี้ก็
เออ ไอ้นี่ก็ olive
olive มันเป็นคนละทรงคนละสไตล์ทรงมันอะ
แค่ต้นไม้หมดต้นเนี้ยเป็นลานแล้วอ่ะ
ไว้หยุด <laughs> แต่ว่าไม้พวกนี้มันไม่ได้จะลงแบบนี้นะอันนี้คือเราก็
นี่ เช็คแดด
ให้เขารับแดดดูก่อนอันนี้ก็น่ารักอันนี้คือ butterfly bush
น่ารักจริงๆเหมือนที่ดุ๊กว่าเลยอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติบางทีซื้อมาปั๊บแล้วชุลงเลยมันได้ไม่ครบทุกต้นแล้วมันย้ายไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราลงเป็นกระถาง
ถูก ระวังมันกระถางเช็คไปก่อน
ไว้ก่อน แล้วย้ายไปย้ายมาว่าเขาชอบตรงไหนดีกว่า
ก็เหมือนเรียนรู้เข้าไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยคือเขาเป็นไม้แดดแน่ๆเราก็เลยมาไว้ตรงนี้แต่ว่าโอกาสที่เขาจะอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ทุกต้นหรอกเราก็กระจายไปตรงอื่นๆไปดูข้างในไหมทางดงทางเดินใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องเป็นกล่งเป็นกรวด
เออน่ารัก น่ารัก โอ้โห งามทุกต้นน่ะ
อย่างต้นเนี้ยไปเสี่ยงวางแดดจัดๆเขาเลยเป็นอย่างนี้ก็ต้องรีบเอากลับมันก็เรียนรู้ไปนะมันไม่ใช่ว่าเราต้องรู้ทุกเรื่องหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้จักเขาไปแต่นี่น่ารักไหมกุ้ยช่ายฝรั่ง
อ่า อ่ น่ารัก โอ้แล้วแบบ
ออกดอกตลอดเลย
น่ารักมาก
แล้วก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรน่ารักดี
สวยทุกต้นเลยน่ารักน่าขโมยมาก
นะ เกเบเลียม่วงดอกดกมากส่วนด้านโซนนั้นน่ะเรายก step ขึ้นมาเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วก่อเป็นอิฐขึ้นมาอันนั้นมีเกเบเลียอยู่2สายพันธุ์อันนี้เขาชื่อฮันนี่เจม
อ๋อ ฮันนี่เจม
ฮันนี่เจมดอกดกพอสมควรเลยอันนี้ดอกเขาจะเป็น lemon bush แต่ว่าเขาออกคนละหน้ากันมั้ง
ไอ้ที่มาอยู่ข้างๆอ่ะ
ยูคา
เขาจะล่มนิดนึงใช่ไหม
นี่คือโพลีแอนไม่จริงๆเขาไม้แดดแต่เดี๋ยวรอให้เขาแทรกตัวขึ้นไปใช่และนี่ก็กำลังจะมาดอกอีกรัดแล้ว
อ๋อ ชมพู่มะเหมี่ยว
ยูคาดอกยูคาดอกมาเหมียวบ้านแกยูคาลิปตัสดอกก็คือ flowering gum ใช่
ก็ยู คาเหรอ นึกว่ามาตูมอินเดีย เขาเรียกว่าบ่มปูนเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะเขาก็จะขังน้ำเอาไว้เขาเรียกบ่มปูนใช่ไหม
เขาบ่มปูน
มันจะได้แบบไม่แตกไม่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนะเนี่ยคนนี้ไม่ใช่รู้อย่างเดียวนะเวลาเขาสร้างบ้านของเขาเองเขาปีนมุงหลังคาเองเลยนะจริงปูนเปินผสมเองเวลาไปเจอผมก็แยกไม่ออกว่าคนไหนเป็นช่างคนไหนเป็นเจ้าของบ้าน
ก็เนี่ยไม่ขาวสักทีเนี่ย <laughs> ตากแต่แดด
<laughs> โทษเขาจริงกูว่าตั้งแต่มึงยังไม่ทำบ้านกูก็ไม่เห็นมึงขาว
<laughs> เอาเหรอเอาเข้าใจนึกว่าตัวเองเป็นคนขาวมาตลอด
ไม่แล้วเราสองคนนะผิวขาวมากแล้วยืนอยู่ background เป็นผ่นังขาวนี่สุดแล้ว
เออใช เราไปหาต้นไม้เขียวๆอยู่ดีกว่าเนาะ
<laughs> โอเค นะเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลานกรวดพื้นตรงนี้เนี่ยก็จะใส่กรวดแบบ fix นิดนึงเพื่อให้เธอมาเช่าถ่ายละครได้
อ๋อล็อกไว้เลย ได้ต้องมา
แล้วนี่ green ด้านหลังขึ้นมาปุ๊บก็เป็นเมืองนอกเลย
แล้วถ้าสมมุติถ่ายเป็นเมืองไทยก็ไปลบป่องเอาเนาะ
เออใช่ก็ไม่ต้องถ่ายเห็นป่องที่จะต้องลบให้มันเสียตังค์ทำไมแต่มันก็เป็นบ้านน่ารักน่ารักใช่ไหมที่มันจะเชื่อมกัน
เออ น่ารักน่ารักใช่
จบแล้วล่ะ
จริงๆ
EP เนี้ยได้เพื่อนมาช่วย
คือสวนมันสวยมากอะตรงเนี้ยคือตรงข้างในอะยังไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้วมันต้องว้าวแต่เห็นแค่เล็กๆข้างหน้าเนี่ยคือมันว้าวมากอะอยากยกทั้งกอเนี่ยย้ายไปบ้านเลยอะทั้งหมดเนี่ย
ใช่ จะได้สวนแบบนี้ต้องมีแดดจัดๆแล้วก็ปุ๋ยถึงน้ำถึงอะไรก็ว่าไปแต่ที่สำคัญคือต้องมีแดดจัดแต่ต้นไม้เมืองนอกที่เราปลูกในบ้านเราได้เนี่ยก็ต้องดูอีกนะว่าแดดจัดเกินไปทั้งที่เขาเป็นไม้แดดก็ไม่รอดก็อันนั้นก็จะต้องดันเข้ามาลำไรนิดๆอะไรแบบ
แต่เมื่อก่อนนะไม่รู้เมื่อก่อนเนี่ยนึกว่าไม้เมืองนอกอ่ะแล้วเจอแดดบ้านเราเนี่ยคงปลูกไม่ได้เราก็นึกว่ามันต้องปลูกทางเหนือปลูกอะไรแต่คือยุคนี้มันไม่ใช่อ่ะยุคนี้คือมันได้แบบนี้ได้ยังไงอ่ะกรุงเทพอ่ะ
ถูกไหม นั่นไง
ดูเก่งมาก
คือเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่อย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปหลายๆคลิปก็คือทำแบบที่คุยกับชูเมื่อกี้ซื้อเข้ามาแล้วลองวางในตำแหน่งที่เราอยากจะได้แล้วสังเกตอาการเขาถ้าเขาแบบว่ายังยิ้มกับเราอยู่เนี่ยแสดงว่าเขาอยู่ตรงนั้นได้ค่อยลงเอาจริงๆถ้าเราสังเกตดูในเนี้ยก็มีบางอันที่เรายังมีอยู่ในกระถางคือเราวางไว้แล้วลองดูเฮ้ยเขาอยู่ได้นานอยู่ได้แบบว่าอย่างพวกนี้หลายๆต้นเลยเราวางข้ามแบบว่าข้ามฤดูกาลผ่านฝนมาเรียบร้อยแล้วเละไปแล้วงอกใหม่ไปแล้วเราก็จะรู้ว่าอันไหนเนี่ยเขาทนสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเราได้อันไหนไม่ได้ย้ายที่เขาหรือว่าไม่ต้องเอามาปลูกจบ
รอดูข้างในเสร็จข้างในต้องสวยมากแน่ๆ
ไว้หลอกมาโรยกรวดดีกว่า เพราะว่าหลอกไอ้อาร์ตไม่สำเร็จจอปิด
<laughs>
EP นี้ขอบคุณเพื่อนที่แวะมาเดี๋ยวพาไปทำอย่างอื่นต่อนะ